สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกท่านครับ มาพบกันในช่องอาร์ตนิเคอิครับวันนี้วันพฤหัสที่สองกันยายนนะครับคลิปนี้เป็นแนวทางไต้หวันนะครับเมื่อวานไต้หวันเจาะเก้าเก้าไว้เนาะเสียดายเหมือนกันครับน่าจะศูนย์เก้าเก้า ลุ้นกันต่อวันนี้ครับสำหรับหุ้นไต้หวันครับไต้หวันเด่นเดินมาสามวันติดแล้วนะครับ ก็ขอให้เป็นวันที่มาวันที่สี่แล้วกันนะครับ ไต้หวันวันนี้เด่นสุดสองครับสำหรับท่านไหนที่เพิ่งเข้ามารับชมครับ ชอบนะครับกดติดตามกด subscribe ไว้นะครับกรณีมีโฆษณาครับ ช่วยกับเป็นการสนับสนุนง่ายๆครับอย่ากดข้ามครับดูให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ สอง สี่ สาม เก้า เจ็ด เก้า แปดครับเพราะตัวรองคือเก้านะครับ ร้อยมัดเก้าครับร้อยมัดเก้า เก้าศูนย์ก็สวยนะครับแต่เอาแค่นี้เอาแค่หกหางนะครับประมาณนี้นะครับก็ฟังเสร็จชอบตามครับไม่ชอบผ่านครับชอบสองเล่นสองชอบเก้าเล่นเก้าครับผมแต่ผมชอบสองมากกว่าเก้าเล็กน้อยครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเก้ามันจะไม่มานะ <laughs> โอเคครับ แล้วก็ลุ้นกันตอน เที่ยงสามสิบสี่นาทีครับไหลโอเคแล้ว เฮงๆรวยๆทุกท่านครับ สวีดัสสวัสดีครับผม